เขาก่อน
ใช่นางเซ็ตผมนี่ไงอุ้ยดูผมสิ อะไรนะเก้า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 
ไม่เป็นไรค่ะ
รอสิ ได้ไหมติดพี่ไหม ซูมก็ได้ซูมให้พี่เต๋าอยู่ตรงกลางเอออุ้ยไม่ต้อง โอเค
โอ้ยฉันซูมไม่ได้
อ่ะ
ยืนกันได้ยืนกัน
ยืนเหรอ
ผมสวยจุง
สีผมสวยเนาะต่อเท่ชัด
ครับ
อืม โอ้ย
ไปไหม ได้ไหมไม่ติดพี่เอง
สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พี่เต๋า test เสียงอีกรอบได้ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งสอง
โอเค
แต้ม
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าหก
ติดไลท์เลย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบครับ
อ่า เดี๋ยวมุมกันกันได้ไหมติดไหมเธอโอเคเนาะ
ได้ค่ะ
อ่ะถามเรื่องคุณแม่ดีกว่า
อ่าพี่พี่
ครับ
ติดหัวค่ะ
พี่ติดหัวติดหัว
ด้วย
อืม
คุณแม่เป็นพยาบาล
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ครับผมแล้วก็ดูแลแผนกผู้ป่วยติดเชื้อที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมก็
อ่า
ก็เป็นหัวหน้าแผนกนะครับผมแล้วก็คุณแม่ตั้งแต่โควิดรอบที่แล้วคุณแม่ก็ลุยตลอดนะครับเพราะว่าสี่ทุ่มเที่ยงคืนผู้ป่วยเข้าแม่ก็ต้องไปเช็คไปตรวจอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็พอมารอบนี้นะครับแม่ก็ทราบข่าวมาว่า ทางสาธารณสุขจังหวัดของกาฬสินธุ์นะครับผมก็ รับสมัครอาสาสมัครนะครับผมที่จะมาช่วยนะครับผมเป็น เป็นแบบว่านักรบเสื้อกราวอะไรครับมาคัดกรองแล้วก็มาช่วยดูแลทีมแพทย์ด้วย
อืม
แล้วก็ได้รับอาสาสมัครมาเจ็ดวันนะครับผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดครับผมแล้วก็จะมีทีมที่อยู่ต่อด้วยนะครับแต่คุณแม่อยู่แค่เจ็ดวันครับ ใช่ครับ
อืม
มีครับมีครับก็ที่กาฬสินธุ์ตอนนั้นมีอยู่ หนึ่งรายนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็มาจากต่างประเทศมั้งครับ
อืม
หรือว่าผมก็ไม่แน่ใจมันนานมากแล้วนะฮะหรือว่ามาจากสนามมวยจำไม่ได้ตอนนั้นนะฮะคุณแม่ก็เข้าไปเช็คอาการแล้วก็คุณแม่ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับทางโควิดเยอะพอสมควรเพราะคุณแม่ก็มาอบรมตลอดนะครับเพราะว่าเป็นสายอาชีพของคุณแม่แล้วก็ หน้าที่ของคุณแม่ที่จะต้องไปบอกต่อกับชาวบ้านในการป้องกันหรือว่าบอกกับทีมแพทย์เวลาใส่ชุดใส่อะไรเงี้ยแล้วก็ตรวจเช็คอุปกรณ์ความพร้อมในการเข้าไปตรวจครับผม
จริงเราเป็นห่วงคุณแม่ตอนที่มาที่
มันมันเป็นพื้นที่สีแดงด้วยเลย
อันนี้พื้นที่สีแดงด้วย
ผมไม่ทราบมาก่อน คือตอนแรกแม่บอกว่าน้องสาวผมบอกว่าแม่ถึงอยุธยาแล้วนะผมก็คิดว่าจะมาหาผมมาที่กรุงเทพ
อืม
ผมก็เลยถามแม่แม่จะแม่มาแม่มากรุงเทพกี่วันแม่บอกไม่ได้ไปเอาแม่ไปไหนอ่ะ ไปมหาชัยผมก็ตกใจ
อืม
เอาแม่ไปทำไม อ๋อแม่มาแม่ก็เลยส่งส่งมาให้ดูว่าเขามีอาสาสมัครมา
อืม
จากสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ก็ส่งตัวแทนมาสองคนก็คือคุณแม่แล้วก็แพทย์อีกหนึ่งท่าน นะครับผมแล้วก็ ก็เลยตกใจนิดนึงว่าแม่แม่มาพื้นที่สีแดงแม่ แม่มาทำอะไรผมก็ถามแม่มาทำอะไร แม่ก็ไปช่วยเขาไปช่วยเขาตรวจไปช่วยทีมแพทย์ที่เขาอยู่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วที่เขาเป็นแบบว่าศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์ คัดกรองอะครับ
อ่าค่ะ
แต่ละศูนย์แต่ละศูนย์นะครับ ก็แม่ก็มาช่วยเขา แล้วก็เป็นมาเป็นอาสาสมัครครับผมก็ตก ใจเหมือนกันครับเพราะว่าคุณแม่ก็อายุเยอะแล้ว
เป็นห่วงขนาดไหนคะตอนนั้น
แม่
ได้บอกเขาไหมว่าต้อง
ที่บ้านเป็นห่วงมาก <laughs> ที่บ้านเป็นห่วงเช็คตลอดแม่อยู่ไหนแม่ทำอะไรแม่ใส่ชุดดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาการเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วอย่างเมื่อเช้าผมก็โทรไปหาคุณแม่แม่ก็ แม่ก็ว่าโอเคตอนนี้ก็ตรวจได้ ได้เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ที่มหาชัยก็ยัง ยังเป็นแบบว่าพื้นที่สีแดงอยู่แล้วก็ อาจจะต้องดูว่าเขาจะ เขาจะ ผ่อนปลนเมื่อไหร่ในการในการดูแลเขตแต่ละเขตต่างๆนะครับแต่ว่าผมคิดว่า
อืม
แม่บอกว่าน่าจะถึงประมาณสิ้นเดือนเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับแต่ก็เป็นห่วงแม่อยู่เพราะว่าแม่ก็ ก็ อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ย
ต้องคอยเช็คทุกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็
ไม่ถึงชั่วโมงครับผม
ค่ะ
อืม
เขาก็มีทีมดูแลของเขาอยู่อะไรเงี้ย
คุณภูมิใจกับ
ครับ
อืม
คุณแม่ไหม ยอมที่จะเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยง
มันจะเป็นฮีเป็นฮีโร่ฮีโร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริง
ในใจเรา
จริงๆก็ดีใจนะครับดีใจที่คุณแม่ เป็นฮีโร่สำหรับทุกๆคนสำหรับผู้ป่วยสำหรับคนที่ต้องการทีมแพทย์ไปไปช่วยเหลือนะครับผมแล้วก็ก็ภูมิใจในฐานะลูกลูกชายคนหนึ่งนะครับผมที่ ที่คุณแม่ก็แบบว่าถึงแม้ว่าอายุเยอะแล้วแต่คุณแม่ก็แบบลุยเต็มที่ผมก็ลุ้นให้คุณแม่เกษียณสักทีก็ไม่เกษียณสักทีมาสิบปีแล้ว
อืม
ก็ยังไม่เกษียณคุณแม่บอกว่าชอบทำงานแล้วก็อยากจะอยากจะ
อืม
ทำพยาบาลต่อไปเรื่อยๆทำหน้าที่พยาบาลต่อไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ครับแล้วคุณแม่ก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวด้วยนะครับที่สนใจทำข่าว
อืม
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วย
แม่อายุเท่าไหร่แล้วเต๋า
ครับ น่าจะห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดแล้วมั้งครับ
อืม
อืม หนึ่ง
ก็มีช่วงที่ไม่แข็งแรงแล้วตอนแต่ตอนนี้ก็แข็งแรงมากขึ้นแล้วครับใช่ครับ
อืม
ครับ
ห้า
ประมาณนั้นครับ
คือคือทางสมุทรสาครเขาขาดกำลังคนก็เลยขอทีมอาสาไป
สี่ตะ
แต่คุณแม่ได้เล่า
ใช่ครับ แม่แม่ผมคิดว่า เขารับอาสาผมว่าเขาก็ต้องต้องก็ต้องขาดขาดบุคลากรเยอะเหมือน
ค่ะ
อืม
กันนะครับแล้วก็ ผู้ป่วยก็เยอะมากนะครับอย่างที่เรารู้กันก็คือแม่บอกว่า
อืม
วันหนึ่งก็หลักร้อย เกือบเกือบหลักพัน
อืม
แล้วตอนนี้ก็ยังไปไม่หมดด้วยแม่ก็คิดว่าอาจจะต้องปิดตลาดปิดพื้นที่เพื่อที่จะต้อง
อืม
ลุยตรวจเต็มที่อย่างเดียวครับแล้วก็ต้องรอผลด้วยแล้วก็ต้อง
อืม
ดูแลคนป่วยด้วย อันนี้ก็จะมีหลายฝ่ายอะไรเงี้ยครับส่วนคุณแม่ผมก็จะเป็นฝ่ายดูแล คนแพทย์หน่วยแพทย์ที่ออกไปตรวจ ครับ
อย่างคนที่จะไปเหมือนคลุกคลีกับผู้ป่วยอย่างเงี้ยส่วนมากไม่ค่อยได้กลับบ้านอย่างคุณแม่เคยเจอแบบอะไรแบบไม่ได้กลับบ้านนานแค่ไหนหรือว่าจะต้องอยู่โรงพยาบาลนานแค่ไหน
อืม
ตอนอยู่ที่กาฬสินธุ์ตอนนั้นคุณแม่ก็ไปกลับครับเพราะว่าคุณแม่อยู่คนเดียว
อืม
อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่ามีคุณพ่อไปด้วยแต่ก็ก็จะ
อ๋อ
แยกห้องนอนกันคุณคุณพ่อก็กลับไปช่วยดูแลคุณแม่แต่พอเที่ยงคืนสี่ทุ่มคนไข้มาตรวจ ก็ต้องออกไปดู
ออกไปใหม่
ใช่ครับก็ช่วงนั้นก็ทำงานหนักเหมือนกันทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลก็ หนักไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันนะครับบางทีคุณแม่กลับตีสามตีสี่ก็มี
อืม
ใช่
น้องเต๋าบอกเสร็จหน้าที่ที่สมุทรสาครสามสิบเอ็ดใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นต้องกักตัวอะไรไหมคะ
กักตัวสิบสี่วันครับ
อืม
กักตัวสิบสี่วัน
คุณแม่จะไป
ก่อนที่จะออกมาทำงานได้ปกติ
อืม
ก่อนที่จะกลับไปทำงานที่โรงพยาบาลได้ก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านก่อนสิบสี่วันครับ
หมายถึงบ้านของคุณแม่
ใช่ครับที่กาฬสินธุ์ครับใช่ครับ ครับ
อืม
อยากบอกอะไรกับ พี่ๆทีมงานพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์อะไรอย่างนี้
อืม
ครับพี่ๆก็บอกคุณแม่ว่าอยากจะถ่ายรูปกับน้องเต๋า
อืม
บอกว่าได้มาทำงานกับแม่ดาราเขาก็ดีใจ
อืม
<laughs> ว่าอยากเจอน้องเต๋าแต่แม่ก็บอกว่าแม่แม่บอกว่าเดินทางไปไม่ได้สมุทรสาคร
อืม
ก็ เดี๋ยวกักตัวสิบสี่วันเสร็จเดี๋ยวไปกลับไปถ่ายรูปด้วยนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทีมแพทย์จากทั่วประเทศไทยเลยครับที่ ทำหน้าที่นะครับเป็นนักรบนะครับผมที่จะช่วยให้โควิด สิบเก้า นะครับผมหมดไปจากประเทศไทยนะครับผมแล้วคุณแม่ก็ฝากบอกทุกๆคนด้วยว่าให้ให้ระมัดระวังตัวนะครับผมแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแบบว่า
อืม
อาจจะไม่ปล่อยปละละเลยนะครับเราต้องมีหน้าที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนอะไรครับอย่าเพิ่งไป แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า
ไม่ประมาท
ไม่ประมาท
อืม
ครับผมไม่ประมาทในช่วงนี้เพราะว่ามันไปไวมากครับ ครับ
ถามถึงเราผลกระทบอะไรยังไงไหม
ก็เยอะมากครับ อีเวนต์โดน cancel ตั้งแต่ปีใหม่เลยครับผม
อืม
แต่ก็ก็ต้องก็ต้องทำครับเพราะว่าเพราะว่าจะต้องให้โควิดหายก่อนเราถึงกลับมาทำงานได้ปกติแต่ช่วงนี้ก็ยังดีครับยังมีซิทคอมให้ถ่ายอยู่แล้วก็เราก็ทำคอนเทนต์ออนไลน์ไปแล้วก็ ทำอะไรเท่าที่ทำได้ก่อนในสื่อออนไลน์ในในทางที่แบบว่า ทำได้แต่อีเวนต์ก็ยังไม่มีครับ
ช่วงนี้ก็จะไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงที่ชุมชนงานปาต้องปาร์ตี้อะไร
บอกไว้แล้วช่วงนี้ไม่คงไม่ไปครับก็คงต้องดูแลตัวเองครับไม่งั้นเดี๋ยวคน
อ่า
ทีมงานก็จะเดือดร้อนกันนะครับทั้งทีมงานทั้งทีมละครครับ
อืม
ทีนี้พอเป็นดารามันต้องดูดูแลตัวเองเป็นพิเศษยังไงไหมเพราะว่าด้วยความที่ต้องเจอคนเยอะๆในการไปทำงานแต่ละครั้งแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ครับมันก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันอย่างบางคนเรา ไปกินข้าวอย่างเงี้ยบางคนก็อยากจะถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องใส่แมสใส่อะไรอย่างงี้เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าถ้าบางบางทีคนที่แบบ
อืม
ใกล้ชิดอย่างกองละครเขามีการตรวจเช็คอยู่แล้วเราก็โอเคมีมีมาตรการประมาณหนึ่งแต่ว่าเราก็ต้องเป็นตัวอย่าง ก่อนครับ
อืม
เพราะเป็นอะไรพลาดขึ้นมาก็อยู่หน้าสื่อมันก็จะจะเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ดี ครับ
มีขอคำแนะนำจากคุณแม่หรือคุณแม่ให้คำแนะนำเราเป็นพิเศษยังไงบ้างครับ
แม่ก็บอกว่า ไม่ต้องออกไปข้างนอกเยอะไปเท่าที่จำเป็นแล้วก็อย่ารวมตัวกันเยอะ งดกินหมูกระทะก่อน อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ใช่ครับ
เมื่อกี้ซิทคอมมันเหมือนมีเรื่องราวเกี่ยวกับโควิดด้วยน้องเต๋ามันเป็นความพยายามสื่อสารอะไรยังไงบ้างตอนตอนใหม่อะไรเงี้ยที่มันเชื่อมสถานการณ์
ซิทคอมใช่ไหมครับก็
อืม
สะท้อนเกี่ยวกับ สังคมปัจจุบันอยู่แล้วครับให้ทันกระแสอยู่แล้วก็จะมีเรื่องโควิดด้วยเรื่องการเรียนการสอนด้วยครับก็ก็รอติดตามได้ครับผมก็จะมีข้อคิดนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับผมก็น่าจะสนุกครับผม
อืม อืม
อีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อยากไปยืนข้างๆ